SQ มี plugin นี่ มี Preamp ด้วย มันอยู่ไหนวะเขาว่ามีนะ Preamp ฟรี Library Tube Stage Recall อ้าว ไม่มี เดี๋ยวเราไปทำการโหลดกันดูครับ สวัสดีครับ ผมหนึ่งจาก Sonos Libra ครับ วันนี้เราอยู่กับ ALLEN & HEATH SQ6 นะครับ หรือ SQ6 ที่เรารู้จักกันนะครับ วันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องวิธีการโหลด plugin นะครับ ว่ามี plugin ตัวฟรีและตัวเสียตังค์นี้ต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวไปลองดูกันเลยครับ ขั้นแรกเราต้องมี Serial Number ที่อยู่หลังเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวเลขของค่า DNA นะครับ ที่อยู่ใน Utility และ General แล้วก็ Add-on นะครับ ต้องเอาเลขตัวนี้กับ Serial Number ของเครื่องไป Activate ในเว็บไซต์ของ ALLEN & HEATH นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เว็บไซต์กันเลยครับ ว่าต้องทำอะไรกันบ้าง ขั้นแรกก็ต้องเข้าเว็บไซต์ของ Allen นะครับ เป็น Mac หรือ Windows ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ Allow Cookie ก่อน แค่นั้นเอง แล้วก็เลือกที่ SQ นะครับ เราก็ต้องไปที่ Buy Plugin นะครับ ให้ Allow Cookie อีกนะครับ มันก็จะมี Tube Stage Preamp SQ5 Dynamic Compressor Pack แล้วก็ Deleter ก็มีราคาตามนี้นะครับ เพื่อนๆซื้อกันได้เลยนะครับ ใช้บัตรเครดิตในการจ่ายได้เลยนะครับ ตัวฟรีก็จะเป็น Preamp วันนี้เราใช้ Mix SQ6 เป็นตัวอย่าง example ให้นะครับ ก็คือตัวนี้วิธีการทำก็คือกดเลือกเข้าตะกร้าเลยครับ add to ตะกร้านะครับ to cart เข้ามาแล้วมาคลิกที่นี่นะครับ ตัวสีแดงนะครับ แล้วก็ทำการ check out เขาก็ขึ้นมา ถ้าคุณยังไม่ได้ register ก็ต้อง register ก่อนนะครับ แต่ของผมมีอันนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ใส่อีเมลแล้วก็password เข้าไปนะครับ แล้วก็ล็อกอิน เขาก็จะถามว่าต้องการให้ใช้ที่อยู่ใหม่ไหม ก็ไม่ต้องก็ใช้ที่อยู่เก่าก็ continue แล้วก็ continue ต่อไปนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ว่าให้เลือกอะไรบ้าง เราก็เลือก SQ6 นะครับ confirm and pay นะครับ แต่เราไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ พอออกมาหน้านี้แล้ว เราไปที่ดาวน์โหลดครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ก็เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเราใช้ Tube Stage Preamp นะครับ SQ6 นะครับของผมเป็น SQ6 ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องกรอกคือช่องแรกไม่ต้องกรอกนะครับ กรอกช่อง serial number นะครับ นี่นะครับ ก็ตามที่เราถ่ายรูปมาหรือเราล็อกอินมานะครับ SQ 6 กรอกอีกครั้งหนึ่งครับ serial number SQ 6 แล้วก็ตัวนี้เป็น DNA นะครับ ที่อยู่ใน utility ของเครื่องนะครับ ก็จะมี 3 4 กรอก DNA อีกรอบนะครับ 4 1 1 8 พอกรอกตัวเลขได้หมดแล้ว 4 ช่องแล้วนี้นะครับ ตรวจสอบถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็ generate key นะครับ มันก็กลับมาขึ้นด้านบนแล้วก็ลงมานะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ให้นะครับ นี่ฮะเลขตัวนี้นะครับ ใช้เลขตัวนี้ไปปลดล็อกในที่ SQ นะครับ ไปดูเลยครับว่าไปปลดล็อกได้ยังไงครับ ครับผมนำ DNA ค่าใหม่มากรอกที่นี่นะครับ ก็คือแตะที่ Enter อันนี้ไปทีหนึ่งนะครับ ก็ใส่ตัวเลขตามที่เราได้มานะครับ 4 2 แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ขึ้นคำนี้มาแล้วก็คือแปลว่าปลดได้แล้วนะครับ มีลูกศรขึ้นที่ Tube State แล้วนะครับ เราไปดูหน้า PM ดูว่าเราปลดได้หรือยังนะครับ กด processing ปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้า PM ให้นะครับ PM จะอยู่หน้านี้นะครับ เราจะต้อง library ครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็ Tube State ให้เป็นสีเหลือง แล้วก็ recall ออกมาแล้วนะครับ ลองดูผ่านไปแล้วนะครับกับวิธีการโหลด Plugin ของ SQ นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ SQ5 SQ6 SQ7 ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากกันเลยครับ ไปลองดูนะครับ สวัสดีครับ หากชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ทาง Sonos Libra YouTube Channel และติดตามอัปเดตข่าวสารใหม่ๆได้ทาง Facebook Sonos Libra สอบถามหรือสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ได้ทาง Line @SonosLibra ครับ